สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปรวาทีถามว่าการประพฤติพรหมจรรย์มีในหมู่เทวดาหรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ชาวชมพูทวีป ย่อมครอบงำมนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป และเทวดาชั้นดาวดึงส์ ด้วยฐานะสามประการ สามประการอะไรบ้าง คือเป็นผู้กล้าหนึ่ง มีสติหนึ่ง มีการประพฤติพรหมจรรย์ในชมพูทวีปนี้หนึ่ง ดังนี้ เป็นสูตรที่มีอยู่จริงมิใช่หรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นการประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มีในหมู่เทวดาน่ะสิ สกวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ในเมืองสาวัตถีว่ามีการประพฤติพรหมจรรย์ณที่นี้หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า การประพฤติพรหมจรรย์มีณเมืองสาวัตถีเท่านั้น การประพฤติพรหมจรรย์ไม่มีในที่อื่นหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น สกวาทีถามว่า บุคคลผู้อนาคามี ละสัญโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าได้แล้ว แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องบนห้าไม่ได้ เมื่อท่านเคลื่อนจากโลกนี้ บังเกิดในหมู่เทวดานั้นแล้ว อรหัตผลบังเกิดขึ้นในที่ไหน ปรวาทีตอบว่าในหมู่เทวดานั้นแล สกวาทีกล่าวว่า หากว่าบุคคลผู้อนาคามีละสัญโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าได้แล้ว แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องบนห้าไม่ได้ เมื่อท่านเคลื่อนจากโลกนี้ บังเกิดในหมู่เทวดานั้นแล้ว ผลก็บังเกิดขึ้นในหมู่เทวดานั้น ก็ต้องไม่กล่าวว่าการประพฤติพรหมจรรย์ไม่มีในหมู่เทวดา สกวาทีถามว่า บุคคลผู้อนาคามีละสัญโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าได้แล้ว แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องบนห้าไม่ได้ เมื่อท่านเคลื่อนจากโลกนี้ บังเกิดในหมู่เทวดานั้นแล้ว มีการปลงภาระณที่ไหน มีการกำหนดรู้ทุกข์ณที่ไหน มีการละกิเลสณที่ไหน มีการกระทำให้แจ้งซึ่งนิโรธณที่ไหน มีการแทงตลอดอกุปธรรม ธรรมที่ไม่กำเริบณที่ไหน ปรวาทีตอบว่าในหมู่เทวดานั้นแล สกวาทีกล่าวว่า หากว่าบุคคลผู้อนาคามีละสัญโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าได้แล้ว แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องบนห้าไม่ได้ เมื่อท่านเคลื่อนจากโลกนี้ บังเกิดในหมู่เทวดานั้นแล้ว มีการแทงตลอด ซึ่งอกุปธรรมในหมู่เทวดานั้น ก็ต้องไม่กล่าวว่า การประพฤติพรหมจรรย์ไม่มีในหมู่เทวดา สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้อนาคามีละสัญโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้าได้แล้ว แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องบนห้าไม่ได้ เมื่อท่านเคลื่อนจากโลกนี้ บังเกิดในหมู่เทวดานั้นแล้ว ผลก็บังเกิดในหมู่เทวดานั้น การปลงภาระก็ในหมู่เทวดานั้น การกำหนดรู้ทุกข์ก็ในหมู่เทวดานั้น การละกิเลสก็ในหมู่เทวดานั้น การทำให้แจ้งซึ่งนิโรธก็ในหมู่เทวดานั้น การแทงตลอดซึ่งอกุปธรรมก็ในหมู่เทวดานั้น ก็โดยอรรถอะไรเล่า ท่านจึงกล่าวว่า การประพฤติพรหมจรรย์ไม่มีในหมู่เทวดา ปรวาทีตอบว่า ก็เพราะบุคคลผู้อนาคามีทำให้แจ้ง ซึ่งผลในหมู่เทวดานั้น ด้วยมรรคอันท่านเจริญให้เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้นั่นแล